โอ้ยกำลังจะไปเดินป่ากันนะคะ เอ้ย ดูดิ สวยมาก อีกด้านหนึ่งคือเนินคือชันมาก ไปดูกันจะรอดไหมเนาะ
Nein, die kommt gleich oben. Am Wochenende schalten die das immer ein. Mit der Pumpe kommt da das
กำลังพยายามจินตนาการอยู่ว่า วันนี้ เรามาประกวด The Face เป็นแคมเปญ เดินแบบขึ้นเขา เดินต้องสวย เดินต้องเลิศ สัตว์ป่า ผลไม้รากไม้กำลังมองเราอยู่ ผ่านมาประมาณ100โค้ง แคมเปญนี้ยังไม่จบ รอเมเบลีนเข้าอยู่ แต่เมื่อ เมเบลีนยังไม่เข้านะคะ เราก็มีตัวช่วย ในการอยู่รอดทุกสถานการณ์ ในประเทศเยอรมัน ไม่ว่าจะอยู่บนรถ บนเขา ในห้องเรียน ไม่ว่าภาษาเยอรมันมันจะปวดหัวสักแค่ไหน ขับรถเร็วปานใด เดินขึ้นเขาสูงแค่ไหน โปยเซียน โปยเซียน Irgendwie, irgendwann, irgendwo ist Päuschen. โอ้โห สวยมาก เหมือนจะสุดแล้วนะ ตอนแรกเหมือนดีใจ หันกลับมาอีกทางนึง โอ้โห สูงมาก อีผี รู้ป่าวว่านี่แค่เดินเฉยๆอะ3 โล 3 โลครึ่ง แคลอรี่ ไปแล้ว400แล้วก็ heart rate ขึ้นเป็นแอโรบิกตลอดเวลา ใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ลองแกล้งทำเป็นถูกหลอก มาเดินป่าและขึ้นเขาที่เยอรมัน วิวสวย อากาศดี มีวัวอยู่ข้างบนด้วย ที่นี่เขาเลี้ยงวัวบนเขาเหรอเนี่ย Toilette da oben.
Nein.
Wow!
Was hast du gesagt?
Du musst
Es gibt was?
Toilette.
Toilette.
Ach so, pinkeln kannst du überall.
Ja, pinkeln musst du, kannst du.
Nein, ich möchte.
Oh, nein, nein.
<laughs>
Okay, dann.
Höchstens du gehst in den Wald, aber du hast kein Papier da.
Nee.
Hm?
Ich habe nur Taschentuch.
Ja. Also ich bleib da,
<laughs>
weil ich.
โอเค ใกล้ถึงยอดแล้วค่ะ เมาส์หน่อย เป็นประสบการณ์ที่ Extreme Adventure ขึ้นมาบน ภูเขาสูง ขึ้นมาภูเขาสูงแล้วแบบปวดท้องอะ แล้วเพิ่งได้รับคำตอบว่า ปลายทางไม่มีห้องน้ำ Was โอเค ปลายทาง ไม่มีห้องน้ำ คือต้องไปแบบว่า เข้าห้องน้ำธรรมชาติอะ แล้ว ปวดท้องมาก แล้วต้องแบบว่า ไปในที่ที่แบบว่ามันแบบไม่มีคนเห็นอะ ซึ่งมันเป็นที่ที่ยากยาก ในใจคิดแบบว่า ถ้ากูตกเขาตายที่เนี่ยคงไม่คุ้มแน่เลยพอตรงข้างๆที่แบบ ห้องน้ำสัตว์ห้องน้ำธรรมชาติใช่ไหม ก็มี ป้ายที่แบบคนมาเสียชีวิตอะที่นี่ ใช่แล้ว อ๋อ อ๋อ
Hier steht schon drunter. Ah ja, das ist
โอ้ Yeah, ich habe geschafft.
Ja gut, das kriegst du nicht so.
Das ist auch ein schönes Gebiet.
Entschuldigung.
Diese Viecher da. Das müssen wir noch.
Niemals.
Nee, da nicht.
Weil der schon ganz andere, also schon beim Hochlaufen. Es gab echt eine Strecke, da habe ich es nicht gewusst. Und dann habe ich es mitgekriegt, weil es, ja.
ต้องขอบคุณยาดมตาโป๊ยเซียนนะคะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ แต่เป็นผู้ช่วยชีวิต ที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้ได้
Nee, das kannst du auch in den Rucksack nachher stecken. Das brauchst du nicht mehr.
Ja, alle. Kommst du ja am Montag erst heim.
ในที่สุด ถึงสักที เป็น Abenteuer ที่ เชื่อละ ตอนแรกคิดว่าแบบว่า ตอนแรกคิดแบบว่าเขาเชิญ ชวนมาเดินป่าเนอะ คงไม่อะไรหรอก underestimate สุดๆ แบบคงไม่มีอะไรหรอก คงเดินป่า จิ๊บๆขำๆคราวที่แล้วเคยไปเดินมาก็เดินแบบเบาๆ เดินค่ำ รอบนี้คือของจริง ครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็เป็น <laughs> ประสบการณ์ที่ บ้าบอขึ้นมาแล้วปวดท้องพี่ ฝากเตือนนะคะ ฝากเตือนชาวไทย ชาวต่างชาติ ใครก็ตามที่ต้องการขึ้นมา เข้าห้องน้ำ เตรียมตัวเฉียด เข้าห้องน้ำทำธุระ ที่สำคัญให้เรียบร้อยก่อนปีนขึ้นมานะคะ ไม่งั้นจะเป็นแบบดิฉัน ต้องไปหาห้องน้ำธรรมชาติ แต่สวยมากขึ้นมา ถ้าเกิดมีคนชวนขึ้นมาอีก จะมาไหม
Easy,
Also das nicht.
ต้องคิดยาวๆเลย
Du kannst ja so runterlaufen.
Nee, wenn es hoch ist, dann ziehe ich das halt rauf.
Ja, klar. Wobei gut, das muss man schon sagen.
โอเค คลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะคะ
Toll, aber draus machst, hast du
ไม่อยากจะคิดถึงตอนลงเลย
Aber dass nicht runtergeht wird.
Ja, das ist
โอเคเฟียที Auf Wiedersehen สวัสดีครับ
Super, dann mach